BP Deal นะคนดูส่งเข้ามาเปิดเพราะผมไม่เปิดเปิดรอบที่แล้วมันเจ๊งไงคนดูก็เลยส่งมาเป็นตัว test ให้ก็ถือว่าขอบคุณมากครับถือว่าประหยัดงบไปได้ในระดับหนึ่งจัดเลย เป็นแบบ standard แล้วก็พรีเมียมนะครับคนดู โอ้ standard ให้5กล่องเองเหรอ300 บาทนะเมื่อกี้จำได้มัน300กับ600อ่ะมึงให้5กล่องมึงตลกแล้วแต่ว่าได้ลุ้น 200M อ่ะอันนี้แบบพรีเมียมพรีเมียมได้11กล่อง600 บาทจริงๆซื้อแค่พรีเมียมก็ได้มั้งดูคุ้มกว่าอีกได้คูปองด้วยอันนี้ไม่เห็นมีเลย standard เอามีโทษที มาเรามาเปิดก็เท่ากับว่าได้ทั้งหมด16กล่องนะครับมีเศษ M มาด้วยนะตรงนี้22ชิ้นไม่รู้คุ้มไหมเครื่องคิดเลขแป๊บ2.4 ล้านเองคนดูต้อยหนึ่ง M เงิน M ต้อยหนึ่งอ่ะเนี่ย ปัดเศษให้เป็น 2.5 แล้วกันถือว่าคะแนนความสมเพชต้องได้เท่าไหร่ถึงคุ้มก็ได้อัน 200M ไงถึงคุ้มก็ผมไม่คาดหวังอยู่แล้วความคุ้มอ่ะความคุ้มก็ต้องใบเดียวเท่านั้นออกใบเดียวจบเลยแต่ว่ามีคนดูเปิดไปแล้วบอกว่าได้มาประมาณ 18M คนดูที่เพิ่งเปิดไปก่อนหน้าเขาได้ 18M 18 ถึงประมาณ 20แต่เดี๋ยวผมเอา200ให้ นะเอาให้มันเห็นภาพอะไรเงี้ย คือเปอร์เซ็นต์น้อยไม่ใช่ปัญหา 200M ใบเดียวที่เหลือเดี๋ยวลบทิ้งเลย อย่างนะตอนนี้เยอะสุดอยู่ที่3 ล้านนะคุณดูเหลือ5กล่องท้ายละแน่นอนไม่ออกใช่ไหม 200M กูขอตัวเลือกใหม่โผล่มาหน่อยดีวะ แม่งออกอยู่แค่2 choice ออกอยู่แค่นี้ยังดีมี 3M ได้เท่าไหร่เนี่ยถึงไหมเนี่ยถึง18ใช่ไหมกดไปโลดอ่ะเดี๋ยวปิดไอ้นี่ไว้ก่อนจะได้เห็นตัวเลขไปเลย โอ้ได้มา17ก็ตามนั้นนะครับน่าจะประมาณนี้ไหม rate กลางๆของมันเดี๋ยวดู rate ขั้นต่ำดิตีแบบดวงกระโปกเลยนะคนดูจะได้อยู่ที่12ล้านถือว่าดวงเราไม่แย่นะได้อยู่17ก่อ rate ต่ำ <laughs> ก็ก่อ rate ต่ำก็จริงเฮ้ยมันมีก่อนหน้าด้วยนี่ว่ะอันนี้ได้มา17เท่าไหร่วะเมื่อกี้17นั่นแหละรวมมันก่อนหน้าประมาณ20อะไรคนดู ถือว่าก่อ rate กลางไม่ต่ำไม่ต่ำถ้าต่ำออก12 13อุ้ยคุณเอาแพ็คอะไรเนี่ยคุณปอนลดราคาโอเค end of season มันยังมีอยู่เหรอมันไม่มีไม่ใช่มันมีถึงสิ้นปีไม่ใช่เหรออ๋อยังอยู่ยังอยู่อยู่ถึงวันที่4โอเค เอาแค่ให้หมดใช่ไหมก็2แพ็คนี้ไหม2แพ็คนี้มันหมดพอดีอะตามนี้เนาะได้โอเคจัดไป เรียบร้อยคุ้มเฉยเห็นภาพอ่ะลั่นๆไป วิ เฮ้ยลูดิเกอร์ไม่ใช่ โคเลอร์ เออ มันไม่เป็นโลโก้มาดริดไอ้ฮี เปิดใบแรกก็เล่นเสี่ยวกันแล้วอ่ะโอ้โหการเอ็มได้เท่าไหร่ 11 ล้านนะครับเอาฟูแต่ไม่น่าได้ใช้เอามาใช้ทำไมตัวอย่างเต่าใบเนี่ยเราขอลูดิเกอร์ได้ไหม top 400ไพเอาคมๆนะไม่เอาฮาเอาคมๆเอาเข้มๆโลโก้ดูตรงไหนตอนเปิดการ์ดนี่ไงดูตรงสีเนี่ย เปิดบ่อยเดี๋ยวก็รู้มือโอ้โหโกไอเอเดสันเหรอ ตำแหน่งมีตั้งเยอะตั้งแยะไอ้ชิบหาย นี่โคเลอร์แพงเว้ยอ่ะกล่อง diamond อยู่ไหนอะรับมายังยังไม่ได้รับยังไม่ได้รับผมเชื่อว่าเปิดในดีคนอื่นแม่งไม่ออก rate ขั้นต่ำหรอก แม่งออกขั้นต่ำแต่ไอดีกูเนี่ย เข้มเข้มคมคม นั่น 21M พอๆกันไม่แย่ไม่แย่การ์ด M เอากล่องก่อนของเราได้275นะเปิดให้คนดูเผลอๆมา top 50แม่งเอาเลข2มานำไง จริงๆได้ top 50นะเนี่ยเติม500ซื้อกล่องไหนดีครับ500ซื้อกล่องไหนเหรอซื้อ Battle Pass เนี่ยคุณดูกล่องไม่ค่อยน่าซื้อรอกล่องใหม่มันอัปเดตดีกว่าเขาอยากได้จูด WB จัดให้คนดูหน่อยนะเลข1เมาส์หายคมๆจูด WB ไม่งั้นก็เอาโดหล่อ CR7 ปีโน7+8 คมๆไป เอา WB มาดีกว่า WB มาให้ลุ้น เอาแล้วไงจูดอังกฤษ ไอ้กุลิตเปล่า อะกาเวนเบิร์ดเหรอ โอ้ไม่แพงอ่ะพอๆกับไอ้ชไนเดอร์กูเลยนี่หว่า หนักเลยตีดานยูเว่ยังมีโอกาสพลิกชะตากรรมไม่ก็โดหล่อ CC8 โอ้โห HW ไอ้เหี้ยไม่มีตัวแพงแล้ว คูลูเซฟกี้ 2M ถึงไหมเนี่ย 700,000 กาเวนเบิร์ดขายออกอยู่แล้วเด็กริเวอร์รู้กันอัดคลิปเผื่อไว้เลยเผื่อว่าวันไหนคลิปสั้นเรียกคลิปนี้ไปแทรกเผื่อไว้เลยเดี๋ยวแม่งก็มีคลิปสั้นอีกล้านหนึ่งยัดได้อยู่อะแต่ว่าน่าจะเป็นโควต้ารอบสุดท้ายนะ ไม่ติดเลยเหรอคลิปปีก่อนลงหมดยังหมดแล้วเอาหน่อยดีวะเจ้ามันไม่คุ้มยัดแล้วอะที่เหลือเก็บไว้ยัดตอนขึ้น8แล้วกันแต่ถ้าขึ้น7ไม่ได้ก็ bye bye บอกลากันแต่เพียงเท่านี้ เอาแล้วไงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยบอมกระดูกรอแล้วเพิ่งโดนกูแน่เอาหน่อยไหมเจ้าได้5ทีเลยนะเว้ย กันแตกเท่ากับกันติดเฮ้ยก่อนหน้าก็ยัดไปแม่งไม่ติด เฮ้ย ดอกแรกก็กระแทกหน้า แพงแล้วเนี่ยอะไรเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเจ้าเอาไหมเจ้าเอาไหมได้5ทีอ่ะอย่าน้อยหน้าเลกิลอนดิวะโอ้ยไม่ใช่เอาทำให้เลกิลอนมานายหน่อยเลกิลอนมันเอากูไป7แต่เจ้า5ทีติดเลยได้ไหม เอางบทำทีมตัวนี้ไปซื้อนักเตะมาตีบวกเว้ยกำไรทู่หมดไหมเนี่ยกูเอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ยถ้าติดนี่บาร์เซโลนามีให้เห็นปะโปรเจกต์หน้าเก็บไว้เล่นได้อยู่นะเฮ้ยหน่วงแบบนี้ติด100 เปอร์ อันนี้ติด100 เปอร์ผมมั่นใจจัดจังหวะหน่วงแบบเนี้ยมา ได้กี่ทีได้อีก2ทีอันฮิลานดีติดอ่ะเอาเดี๋ยวถ้าติดเดี๋ยวทำอันฮิลานเล่นนะ เจ้ามาหน่อยไหมเดี๋ยวทำอันฮิลานเล่นเลยเปิดประสบการณ์ครั้งแรกกับอันฮิลานหาได้อีก2เหมือนจะยัดอัพซ้ำได้ด้วยนะครับน่าจะได้ตีอีกสักหน่อยหนึ่งอยู่ปีแห้งการตีบวกเฮ้ยปีแห้งการตีบวกเลยเหรอไปมั่นใจมาจากไหน ก็ตีดอกนี้ไม่ติดให้ตบ
ดูทีมครับตอนนี้ขาด3 ตัวงองูบอใบไม้ 100M ครับ
ได้ดูทีมให้รอตีติดก่อนแล้วกัน โอ้ไม่ติด
QEVWRTQLQ ทีม A3
เดี๋ยวดูให้นะสักครู่นะหาเนมายังไงไม่ใช่ปัญหา BTB ก็หาได้ไม่ยากหรอกกันแตกเหลือใบท้ายแล้วว่า มันจะหมดแล้วฟังกู นี่ดวงหมาตั้งแต่ตัวหลักยันตัวไก่เลยเหรอวะมันไม่ใช่หรอกมั้งซื้ออะไรเผื่อ10ตัวมาตอกย้ำจากเลกิลอนรอบก่อนเหรอวะเนี่ยเลกิลอนก็โดนไป7อันนี้ถ้าใช้กันแตกเอ้ยหลังใช้กันแตกรอบนี้เสร็จรอบหน้าใช้ตีบวกกับอัพซ้ำไปมันก็เท่าเลกิลอนเลยว่ะคุณดูเทียบประสบการณ์ซ้ำเติม แล้วนั่งตีบวกทุกวันเลยตั้งแต่หลังปีใหม่มาเนี่ยอย่ารู้อ่ะมี22 TY 8เนมาแล้วนะเขามีกันเต็มเซิร์ฟอะเนมา ดอกสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าจะติดได้ไหมเนี่ย กันแตกเท่ากับกันติดหรือเปล่า รอบขึ้นบวก7ก็ไม่ได้ยัดกันแตก รอบนี้ก็ไม่ได้ยัดแล้วมันจะติดใช่ไหมทีที่6ไม่ติด ดอกอำลาจริงว่ะดอกนี้ขอได้ไหมเนี่ยเจ้า7ทีเท่าเลกิลอนเลยกูช้ำนะเนี่ยถ้าไม่ติดอ่ะเอาหน่อย ไม่เท่าไหร่ตัวไก่มันดวงดีจริงเชียวอูเสียดายเลกิลอนจริงๆตีเท่ากันเลยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ในคอลเลกชันยัดปอดไปกันแตกกันติดของจริงเอ้ยมาไงก็มาทางบกอันฮิลาน <laughs> ต้องทำจริงเหรอเดี๋ยวเก็บไว้ทำก่อนก็ได้ <laughs> ไม่เท่าไหร่เฉยกูจะรั่ว <laughs> เกือบหมดแล้วก็คือดอกสุดท้ายก่อนหมดก็ได้ไว้ในคอลเลกชันลุงนี้ไปตีปีที่มัน limited ดีกว่าอันนี้ก็ limited เหมือนกันแต่มัน limited ไม่เท่อะเอาไปก่อนละกันแต่ไม่ได้มีไว้ใช้เดี๋ยวค่อยเก็บไว้เผื่อไปตีตัวหลักได้ตัวหลัก M มันเหลืออยู่แล้วตัวไก่ M ต้องไปต่อไงมา Emerald กับแพลตินัมใช่ไหมคนดูคุณยืนยันคำตอบให้ผมหน่อยคุณซาลิดใช่ครับโอเค โอ้โหผมเห็นภาพในหัวเลยเนี่ย2แพ็คเนี้ยโดอ้วน LE บวก8น่าจะมา4ตัวได้ แพลตินัม M ได้ลุ้นถึง38ล้านเลยเหรอ โอ้ย มันมามิดลำเลยว่ะแล้วนักเตะแพงด้วยไอ้ดีนี้เวอร์จัดเห็นภาพเลยโดอ้วนมีแน่ๆล่ะ อุ้ย อุ้ยนึกว่าเอ็มบัปเป้แหม ผู้ไฟมันยังไม่ให้กูอ่ะผู้ไฟม่วงอ่ะ2 ล้านนะเก็บ110ไว้ก่อนละกันว่าอันนี้มันมีพวกพลังน้อยอยู่เนี่ยนักเตะไม่แพงได้นะแต่อันนี้มึงต้องออก 64M ฮะไม่ใช่แล้วมั้งออกสลับหรือเปล่ากูเรียงลำดับผิดเหรอ โอ้ลูกนี้เปิดอันนี้ก่อนได้ 64M นี่โอ้ตายกูจะรั่วปวดหัวเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ยโนเจ็ด ลามิเลสเอาบวก8มาโอ้ครั้งแรกที่เปิดได้เลยวะเอ๊ะได้อยู่ได้อยู่ถือว่าหักลบกับเมื่อกี้ไปเงิน M เอาเงิน M มาสุดคุ้มกว่านะเว้ยโอ้ครั้งแรกที่ผมเปิดได้เลยนะโนเจ็ดอ่ะช่างเป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆแม้ว่าจะเป็นตัวกระโปรงหนังหมาก็ตามคือถ้าออกโนเจ็ดแล้วออกโนกาตะโนกาตะวะ คือถ้าออกโนเจ็ดแล้วได้นากาตะนี่มีซึมนะเว้ยอุ้ย เอาดีจูดเปล่ากลางรับว่ะ แมนยูใครวะ ไอ้ <laughs> ไมนูนี่เพิ่งตีติดไปหมาดๆมันออกมาอีกแล้วนึกว่าจะมาจูดอีกอะไรเงี้ยอ่ะ110เอาโนเจ็ดมาอีกได้นะ อุ้ย24อยู่สเปนไม่ใช่แล้ว แล้วดูหน้ามันดิยอเรนเต้เฮ้ยกูว่ากินตุตุมาถึงใบเป้งแล้ววะใบนี้คุ้มรวยนี่ตัวนั่นมันอยู่ตรงนี้มา เอาแล้วไง ฮะ เออคือใครเนี่ยมันเอาใครให้กูดิ โอ้ยอาโวบี้ LE ทั้งทีแต่ว่าราคามันน่าจะขึ้นได้มากกว่านี้นะแต่คงก็คิดว่าไม่น่าถึงสัก 40M ไม่น่าถึงนะโอ้โหลามิเลสแพงสุดเลย แต่มันขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่นะฟูเด็กฟูแลมเขารู้กันตัวนี้อุ้ยอาร์เซนอลนะทำไปเล่นไปซื้อไปยืนได้นะซื้อไปยืนซ้ายอาร์เซนอลตัดปั่นมันก็พอมาทดแทนนาบี้ได้นะสำหรับใครหาปีกอาร์เซนอลโอ้ยลามิเลสมีคนดักว่ะ